สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้เริ่มต้นวันจันทร์แล้วนะคะ จันทร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเปิดมาด้วยสีสันแห่ง
อืม
Pride Month และดอกไม้ก่อนเลย กับ Pride Flower Music รอคุณผู้ชมอยู่นะคะ
อืม
สีสันสดใสมาก Pride Month ที่วันแบงคอกไข่มุกไป้มาแล้วเป็นไงมั่ง
โอ
โอ้โฮ คึกคักมากค่ะ
เนาะ
แล้วเขาจัดถนนน่ะ ทางเดินทั้งเส้นเป็น Pride Month เป็นสายรุ้งหมดเลย
โอ้โห ยังไงต้องมาแล้วนะคะ
โอ้โฮ
ไม่ว่าจะมาถ่ายรูปดอกไม้ หรือว่าจะมาดูคอนเสิร์ต คุณผู้ชมจับจองได้เลยค่ะ คอนเสิร์ตสุด Colorful Pride Flower Music นะคะ งานนี้รวมเอาศิลปินชั้นนำของไทย มาร่วมเฉลิมฉลองกันอย่างใกล้ชิดเลย ท่ามกลางงานศิลปะดอกไม้แล้วก็ Pride Month รัวชัตเตอร์กันได้ฉ่ำๆทุกมุมที่ One Bangkok Forum ค่ะ
อืม
ศิลปินมีใครบ้าง ซีนุนิว สิบหนุ่มวงไดซ์โบกี้ไลออน โฟร์อีฟ แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษบอยแบนด์จาก ดี เอ็ม ดี Music นะคะ ภายในงานเนี่ยคุณผู้ชมถ่ายรูปดอกไม้ได้ตั้งแต่เช้าเลยนะ
อืม
มีสวนดอกไม้ I Love Flower Farm จากเชียงใหม่นะคะ ส่วนคอนเสิร์ตนั้นเริ่มต้น หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปค่ะ รายได้ส่วนหนึ่งของการจัดงานนะคะ มอบให้กับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย เพื่อไปช่วยสนับสนุนกิจกรรมต่างๆด้วยเปิดขายบัตรแล้วค่ะคุณผู้ชม ซื้อบัตรได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอยากนั่งตรงไหนเลือกได้เลย
อืม
ไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส All Ticket ในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ หรือว่าจะไปเลือกซื้อบัตรได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ออลทิคเก็ต ดอท คอม ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ Flower Music Concert ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ งานนี้จัดโดยอมรินทร์ทีวีค่ะ
อืม
บริษัท เอ เอ็ม อี Imaginative จำกัด แล้วก็ I Love Flower Farm จังหวัดเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ คุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ
ครับ
อืม
ส่วนวันนี้วันจันทร์ตอนใหม่ไหนดูซิเขามีเรื่องเด็ดอะไรกันบ้าง โอ้
ลาบคั่ว
ลาบคั่วปะ
ใช่เลย
ร้อยมีมะเขือเทศแช่น้ำอะไรด้วยก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
โอ้
โอ้โฮ
โอ้ยกลืน
กลืน
น้ำลายไหล
น้ำลายตามแต่
น้ำลาย
เลย
เช้าเลยอ่ะ
เอออุ๊ยอะไร
ค่ะ หมึกกรอบ
หมึกกรอบอุ๊ยอันนี้ก็ของ
โอ้โฮ
นึกถึงเย็นตาโฟเลย
โปรดเลยนะ โอ้สับปะรดไปอีกโอ้
เออ ไปไร่สับปะรด โอ้โฮฉ่ำขนาดนี้
ย พี่โนไม่หิ้วเลยอ่ะ อันนี้พี่โนไม่รับหิ้วเลย
เออ ทุเรียนทอดเหรอโอ้โฮ
โอ้โห
ทุเรียนกวนก็มี
อุ๊ยอยากกรอกปากเลยอ่ะอันเนี้ย ตายแล้วตายแล้ว
<chuckles> หิวกันแต่เช้าเลย
ร้านนี้ลาบเหนือค่ะ มีมะแขว่นจากอำเภอปายด้วย
อืม
น่ากินเนาะ
อืม
โอ้ยไม่อยากให้ให้หมดช่วงนี้ไปเลย <laughs> อ่ะปลาหมึกกรอบเนี่ยอยู่ที่สมุทรสาคร
ค่ะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายสับปะรดห้วยมุ่นพี่บอล
โอ้โห
ของดีอุตรดิตถ์จ้า
ของโปรดเลยอ่ะ
เออแล้วก็พาไปดูดิทุรงทุเรียนทอด
ห้วยมุ่นนี่หวานยันแกนนะ
จริงนะ
เออ
ฉ่ำมากแล้วกินแล้วไม่คันด้วย
อืม
ห้วยมุ่นของแท้อุ้ยตายอยากกิน
ต้องตามรอยแล้วนะ
น้ำลายแตกเลยวันนี้หกโมงเย็นนะคุณผู้ชมเปิดจอรอได้เลยค่ะ
ครับ
อืมอ่ะแต่ว่าเช้านี้นะคะไปกันต่อที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเจอจัดจบเลยเออสองคู่อริค่ะเป็นแก๊งโจเขามาเจอกันตรงกลางถนนพอดิบพอดีไม่สนว่าอยู่ตรงไหนแต่พอเจอกันแล้วมันแค้นค่ะตีกันสนั่นถนนเลยค่ะ
หืม
ต้องชื่นชม
ดีนะ
ชื่นชมกัปตันนะ
อืม
เออ
อืม
เดี๋ยวพักครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้าหลายเรื่องที่คุณผู้ชมอยากทราบนะคะเกี่ยวกับเรื่องของชายแดนไทยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเพราะว่าล่าสุดทหารกัมพูชานั้นถอนกำลังกลบคูเลตแล้วค่ะ
อืม
ไมโล อร่อยเต็มที่ อืม ด้วยโกโก้ผสานนมโคและมอลต์บาเล่ ประโยชน์เน้นๆ อร่อยจัดเต็ม อืม อืมต้องไมโล อร่อยเต็มที่ดีเต็มแก้ว ไก่ทอดแม็กกรอบ อร่อย ชุ่มฉ่ำ ใหญ่ทุกชิ้น Chicken Fair Set เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
เนสกาแฟ Blend and Brew เอสเปรสโซ่ Roast เข้ม อร่อย เข้ม ลองอีกทีพี่
อร่อย
งั้น อร่อย เข้ม
เข้ม
เอา
อร่อย
ยังไงพี่
ทั้งเข้มทั้งอร่อย ซองเดียวจบจบป่ะ ซื้อแอร์ไดกินสบายซีรีส์รับ True Money หนึ่งพัน บาท สบายกระเป๋า รีบคุ้มถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ เอส ยี่สิบหก Gold สาม ใหม่ ผสมแอลฟาสฟิงโกไมอิลิน เพราะอนาคตที่ยิ่งใหญ่ อาจเป็นจริงได้ด้วยตัวเขา ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะ เอส ยี่สิบหก Gold สาม
ชอบกินแม็กกี้กับอะไรครับ
ไข่แดงเยิ้ม
ไก่ย่างหอมหอม ข้าวสวยร้อนๆแม็กกี้กินกับอะไรก็อร่อย
แม็กกี้ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โรลเลอร์โคสเตอร์อร่อยมัน ฟันลุ้นล้านลุ้นรางวัลใหญ่ รถยนต์ บี วาย ดี เพียงสแกนหรือส่งซองเปล่าลุ้นต่อที่ สอง เพียงซื้อผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
One Bangkok Present Jazz Me to the Moon Concert กับดีเจรา Violet Voltier The Parkinson และ The Toys วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ที่ One Bangkok Forum จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ The Concert
ไก่ทอดแม็กกรอบ อร่อย ชุ่มฉ่ำ ใหญ่ทุกชิ้น Chicken Fair Set เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
อมรินทร์ Baby and Kids Fair ลดแรงกลางปีช็อปสินค้าแม่ลูกเยอะมาก สนุกฟรีกิจกรรมดีๆ เพียบ วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ไบเทคบางนา
เสิร์ฟความสุขจัดใหญ่มาให้คุณได้ช็อป บ้านและสวนแฟร์ Shopping Week ทั้งเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ต้นไม้ และวัสดุก่อสร้าง ของจริง จัดจริง วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ บ้านและสวนแฟร์ อิมแพคเมืองทองธานี
ซื้อแอร์ไดกินสบายซีรีส์รับ True Money หนึ่งพัน บาท สบายกระเป๋า รีบคุ้มถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
ชอบกินแม็กกี้กับอะไรครับ
ไข่แดงเยิ้ม
ไก่ย่างหอมหอมข้าวสวยร้อนๆแม็กกี้กินกับอะไรก็อร่อย
แม็กกี้
เบอร์ดี้โรบัสต้าอร่อยเข้มตรงแดงแดงมันเป็นหนักสุด
สีเขียวนุ่มและเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่หอมละมุนกลมกล่อมสีเขียวนุ่มละมุน
เบอร์ดี้ taste ไหนก็ไปสุด
นกแสกเกาะบ้านเขาว่าจะสวย
ไม่กลัวรถมีประกันเว้ย
แต่ถ้าคนไม่มี
ประกันอุบัติเหตุเราก็มีขายนะคะ
ประกันรถคนบ้านซื้อได้ที่ประกันติดโล่
โรลเลอร์โคสเตอร์อร่อยมันฟันลุ้นล้านลุ้นรางวัลใหญ่รถยนต์ บี วาย ดี เพียงสแกนหรือส่งซองเปล่าลุ้นต่อที่สองเพียงซื้อผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
ห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีค่ะคุณผู้ชมเช้านี้ถ้าใครอยากจะออกไปใส่บาตรพวกเราจะสาธุอนุโมทนาด้วยนะคะแต่ว่าพระที่ทำกิจของสงฆ์ตอนเช้าไม่ใช่การออกบิณฑบาตแล้วกิจของสงฆ์ตอนเย็นไม่ใช่ทำวัดแต่เป็นกิจแบบนี้คุณผู้ชมจะเอาใจวางไว้ตรงไหนดี
แต่พอมันอยู่ในจุดที่ผิดที่ผิดทางคนเขาก็พูดไปได้เขาก็ตีความไปได้เพราะว่าทุกอย่างดูแล้วมันไม่ใช่กิจของสงฆ์หรือไม่ใช่ที่ที่สงฆ์เนี่ยจะมารวมตัวกันอยู่ในที่แบบนี้
ไม่ใช่เลยแม้แต่นิดเดียวนะ
เราชาวพุทธเห็นแล้วก็ยังรู้สึกไม่สบายใจเลยอ่ะ
ใช่
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบหน่อยนะคะว่าการมาครั้งนี้มาทำอะไรมาเพื่ออะไรจะได้สบายใจกันทั่วหน้าค่ะถ้าพูดถึงเรื่องราวแห่งการกินแหมเวลาเจอของอร่อยเนี่ยมันกินแล้วมันหยุดยากนะ
จริงแซ่บ
มันแซ่บมากเลยแล้วกางเกงกางเกงเนี่ยมันแน่นไปหมดเลยค่ะไอ้เรื่องปัญหาพุงแน่นเนี่ยไม่ได้มีแค่คนนะแม้กระทั่งน้องงูตัวนี้ก็แน่นเหมือนกันค่ะ
ห้องเครื่องรถนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับผม
ต่อที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะเป็นข่าวสะเทือนใจคนรักน้องหมานิดนึงมีคุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยเขาก็เลี้ยงน้องหมาเป็นหมาจรจัดนะสี่ตัวค่ะเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเลยตอนเช้าก็ปล่อยให้น้องไปวิ่งตามธรรมชาติแต่วันหนึ่งสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพราะว่ามีน้องหมาหนึ่งตัวที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆกลับมาถึงบ้านน้ำลายฟูมปากแล้วมาตายต่อหน้าเจ้าของ
คุณผู้ชมที่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอย่างในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีเมื่อวานนี้ก็มีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นค่ะ นี่คือวินาทีที่เกิดระเบิดกลางเมืองปัตตานีเลยนะคะช่วงค่ำที่ผ่านมาจุดนี้คือบริเวณหน้าโรงแรมปัตตานีเพื่อป้องกันไม่ให้คนร้ายหลบหนีออกนอกพื้นที่รวมไปถึงป้องกันไม่ให้ก่อเหตุซ้ำซ้อนในพื้นที่ด้วยค่ะ
โอ้โห
อืมจากปัตตานีค่ะไปกันต่อที่จังหวัดชลบุรีนะคะมีรถกู้ภัยคันหนึ่งเขากำลังจะไปส่งคนเจ็บไปที่โรงพยาบาลค่ะปรากฏว่าช่วงจังหวะที่กำลังเร่งเครื่องอยู่บนถนนเปิดไซเรนเสียงดังแล้วอยู่ๆก็มีรถคันนี้ปาดหน้าในระยะกระชั้นชิดค่ะ